หมดเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะคะพี่ลี
เวลาเวลาเรียกสวามีจีผู้ชายก็จะหันมาหมดเลยใช่ไหมจ๊ะ
She said that so if we call Swamiji, so all the men will look at us.
<laughs>
Uh, no, particularly you are close to someone, maybe some men will look at you, but uh, uh, who are related to Osho and who know this word.
ค่ะคือถ้าสมมติว่าคนที่เขาคุ้นกับโอโช่ค่ะเขาก็จะรู้หรือว่าถ้าเราไปใกล้ๆคนนั้นนะคะเขาก็จะรู้ค่ะจะหันมา
อืม
Okay.
ค่ะ
Hmm. Okay. So,
ค่ะ แล้วนี่เขาจะเริ่มที่จะไลฟ์สดในทาง
uh,
Facebook ของ We Oneness แล้วมั้งคะ เห็นว่า
ค่ะใช่ค่ะเห็นพี่เห็นขึ้นจอแล้วจ้ะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
โอเค
ก็ขอต้อนรับนะคะ เอ่อ แฟนเพจทุกคนนะคะ ที่ติดตาม We Oneness นะคะ ซึ่งวันนี้เรามี Oneness Club ค่ะ ก็เป็นการขับเคลื่อนสังคมนะคะ แห่งการตื่นรู้ โดยการที่มูลนิธิสหธรรมิกชนนะคะ ร่วมกับโอโช่ไทยแลนด์นะคะ ก็คือทางคุณโซโนโกะพราว แล้วก็ทางสสสนะคะ ก็คือการเอ่อเอ่อกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนในการจัดโครงการในครั้งนี้ ซึ่งเราก็จะมีการมาเรียนรู้นะคะ เรื่องภายในผ่านซูฟี แล้วก็ผ่านการ meditation ของโอโชนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสำคัญของเราเลยนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญวิถีซูฟี เราจะได้รู้ว่าซูฟีคืออะไรสำคัญยังไง เห็นมีคนเปรียบเทียบซูฟีกับเซนด้วยนะคะ เป็นการภาวนาแบบหนึ่ง และท่านก็ยังเป็นผู้ที่เรียกว่าเชี่ยวชาญ แล้วก็เป็นกูรูที่อยู่ที่ปูเน่นะคะ ในเอ่อที่ที่สอนเกี่ยวกับทางโอโชท่านด้วยนะคะ สอนทำสมาธิแบบโอโช มีประสบการณ์กว่า สามสิบห้า ปีด้วยนะคะ มารวมกับเรานะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ตาขอโอกาสนะคะ แนะนำเอ่อคนแขกรับเชิญนะคะ ที่จะมาร่วมคุยกับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยให้เอ่อทางแขกรับเชิญของเราแนะนำกูรูจิของเราอีกทีนึง คืออาจารย์ที่จะมาเป็นผู้นำพวกเราภาวนาในวันนี้นะคะ เป็นพิเศษ ก่อนอื่นขอแนะนำคุณโซโนโกะพราวนะคะ ท่านเป็นอาสาสมัครของโอโชไทยแลนด์ แล้วก็ยังเอ่อมีเทคนิคในการแสดงต่างๆ เรียนรู้การเต้นเรียนรู้ แล้วก็ยังภาวนาแบบโอโชด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โกะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองเล็กน้อย
ค่ะชื่อโซนโกพราวค่ะดีใจที่ได้เจอพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ คนนี้ก็จะเป็นใครๆที่เอ่อเป็นลูกศิษย์โอโชก็จะรู้จักเอ่อเธอดีนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะติดตามภาวนา แล้วก็ไปที่อินเดียด้วยนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณสุสินีค่ะ ววรศรีโสธร หมายดูเป็นทางการมากเลย พี่ลีของเรานะคะ ก็เป็น
ใช่ค่ะ
กระบวนกร แล้วก็เป็นสมาชิกของมูลนิธิสาธารณิกชนด้วยนะคะ พี่ลี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างจะได้มาฝึกกับ
ทักทายทุกคน
เออ วันนี้จะได้มาฝึกกับเรา รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้โหวันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> บอกให้ทุกคนผ่อนคลายนะแต่ตัวเองตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะตา
ค่ะ ก็มีอีกท่านหนึ่งที่จะเข้ามานะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มานะคะ ก็คือคุณพาฝันนะคะ เดี๋ยวคุณพาฝันอาจจะ
เข้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ตา
มาร่วมอ้าว อยู่ไหน อยู่ไหน เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่เห็นอ้าวสวัสดี
เข้ามาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ก็อีกหนึ่งท่านคุณพาฝันสิงห์สุวรรณนะคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของเพจนะคะ พาฝันศิลปะเพื่อการดูแลจิตใจนะคะ ก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันกับเราในการภาวนาครั้งนี้นะคะ โอ้ยวันนี้สวยเลยอ่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และหนึ่งท่านสำคัญนะคะ เป็นคนที่ช่วยทำให้โครงการ โครงการในวันนี้เกิดขึ้นอย่าง smooth ก็คือประธานมูลนิธิสหธรรมิกชนของเรานะคะ คุณอิทธิศักดิ์เลยยศพรชัยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า หรือน้องเอก หรือน้องเอกของเรานะคะ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นต้นคิดในการจัดโครงการในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าการภาวนาเนี่ยเราไม่ได้ยึดติดในวิถี แต่เราดูที่ผลที่มันจะเกิดขึ้นว่าเออเมื่อเราภาวนาแล้วจะเกิดขึ้นอะไรยังไงบ้าง ก่อนอื่นต้องขอให้น้องเอ็กซ์ค่ะ ช่วยเล่าที่มาที่ไปของ Oneness Club ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจสร้าง Oneness Club ในครั้งนี้แบบนี้รูปแบบนี้ขึ้นมา
อ๋อครับ ก็เอ่อปกติแล้วนะครับเอ่อ We Oneness ก็จะทำงานที่เกี่ยวกับสุขภาวะทางปัญญาครับอ่าทำร่วมกับอ่าได้รับการสนับสนุนจากสสสอยู่แล้วนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยพอดี เอ่อ ไม่ว่า ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรที่ที่ทำให้สุขภาวะทางปัญญาดีขึ้นนะครับ We Oneness ก็ก็จะเอ่อมีส่วนร่วมยินดีมีส่วนร่วมยินดีที่จะจัดอยู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วถ้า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 ถามว่า กิจกรรมรอบนี้ครับเริ่มจากใครเนี่ยฮะ สำหรับผมแล้วเนี่ยจะเริ่มมาจากพี่ลีอะครับเพราะอยู่ดีๆมีวันหนึ่งพี่ลีก็ทักมาบอก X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  เออ X X X เออนี่พี่คุยกับคุณโกมานะอะไรอย่างเงี้ยครับมีกิจกรรมนี้นี่นี่ผมก็ผมก็ฟังแล้วผมก็เออเออก็ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็พี่ลีก็น่ารักมากครับพี่ลีก็เลยแข็งขันที่จะประสานงานให้นะครับแล้วก็ผลักดันอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะฮะนะครับผลักดันจนจนทางผมกับคุณโกะแล้วก็ท่านอาจารย์นะครับได้ได้แบบประชุมกันอะไรเงี้ยครับจนเป็นงานวันนี้ขึ้นมาครับครับแล้วว่าผมก็ส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยได้ยังไม่เคยปฏิบัติซูฟีนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังจากคุณโกะแล้วก็คุยกับท่านอาจารย์เนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็น
อืม
เอ่อเป็นส่วนที่สร้างเสริมเกี่ยวกับสุขภาวะทางปัญญาได้ได้อีกได้ดีอีกเส้นทางหนึ่งครับผมครับ
โอ้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเนาะก็วันนี้เดี๋ยวคงต้องมาเรียนรู้กันค่ะว่าซูฟีคืออะไร แล้วก็วันนี้เราได้แบบเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอาจารย์ที่เป็น เอ็กซ์เพรส ที่สุดนะคะ ในเรื่องของซูฟีท่านหนึ่งในโลกใบนี้เลยนะคะ ที่จะมานำพวกเราภาวนาแบบซูฟีนะคะ แล้วก็วันนี้ขอโอกาสนะคะ ให้คุณโซโนโกะแนะนำท่านค่ะ เพราะว่าเป็นลูกศิษย์รักคนหนึ่งนะคะ ก็น่าจะรู้เรื่องรายละเอียดของท่านค่อนข้างเยอะนะคะ ขอเรียนเชิญคุณโซโนโกะเลยค่ะ
คุณตาขอบคุณค่ะอาจารย์นิรุปัมค่ะอาจารย์นิรุปัมกยานเป็นชาวอินเดียนะคะแล้วก็อาจารย์เป็นที่รักแล้วก็นับถือของชาวอินเดียทั่วเลยค่ะอาจารย์สอนทั่วทั้งอินเดียแล้วก็สอนไปที่ต่างประเทศทั่วโลกหลายหลายประเทศมากๆค่ะอาจารย์อยู่อยู่บนเส้นทางนี้ ในการฝึกในรูปแบบนี้ค่ะสามสิบห้าปีค่ะ
อืมแล้วในเรื่องของโอโช่ล่ะคะอาจารย์ท่านเอ่อมีการภาวนาหรือเป็นแบบว่าเห็นว่าเป็นผู้นำระดับต้นๆแล้วก็เป็นลูกศิษย์รักที่แบบได้เจอท่านโอโช่ด้วยใช่ไหมคะ
อาจารย์ไม่ได้เจอที่ไม่ได้เจอท่านโอโชนะคะแต่ว่าโดยลูกศิษย์ทุกคนเราจะรับรู้ถึงพลังงานโอโชได้แล้วก็อาจารย์ก็สอนอยู่ที่หลายๆที่ค่ะ เดี๋ยวให้ให้ช่วงที่คุยเดี๋ยวให้ถามอาจารย์ตรงๆดีไหมคะ
อืม ได้ค่ะงั้นแนะนำอาจารย์เลยค่ะคุณโกะค่ะเรามาเอ่อ อ่ามาคุยกับอาจารย์เลยค่ะจะได้เชิญท่านอย่างเป็นทางการนะคะ <laughs> ให้มาแนะนำให้รู้จักกับทุกท่านที่กำลังดูไลฟ์สดในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็
โอเคค่ะ
บางคนอาจจะอยู่ในซูมนี้ก็ปฏิบัติพร้อมเราบางคนอยู่ในไลฟ์สดก็ปฏิบัติตามเราได้นะคะถ้าเกิดคุณไม่ได้เอ่อเข้ามาร่วมซูมเนี่ยอาจจะไม่ได้ถามตอบกับอาจารย์แต่คุณก็สามารถที่จะปฏิบัติกับเราไปได้นะคะในการดูไลฟ์สดจากเอ่อทาง We Oneness ค่ะ
ค่ะ Because we have um, a live stream on Zoom right now, so let me allow me to welcome you officially <laughs> one more time. <laughs> We are very delightful to have you with us to guide Sufi meditation and Osho with us. Namaste ค่ะ
นมัสเตค่ะเรามานมัสเตกุรุจีนะคะด้วยกันนะคะเป็นการเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะในแบบสไตล์อินเดียนะคะก็คือขออายครูไม่รู้วิชานะคะวันนี้เราก็มาขอความรู้จากท่านอาจารย์นะคะ นิรูปัมค่ะ
Okay, okay, okay. So thank you, thank you again, and welcome everyone. Mm. So there are many questions also, and uh, the questions I will take later. Mm. Uh, that is for the mind. <laughs> Uh, so for now, uh, the time what we have, uh, whatever we'll be able to practice, we will go into that, and uh, yeah, and then see how it it goes. So because things will be yeah just uh, like in the moment, mm, according to the time.
ก็อาจารย์ก็บอกว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะขอบคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะที่เดี๋ยวเราจะเริ่มฝึกภาวนาด้วยกันเนื่องด้วยเวลานะคะอาจารย์ก็จะปรับแล้วก็อยู่กับปัจจุบันขณะทุกๆอันละค่ะแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้ฝึกกันมากน้อยแค่ไหนค่ะแต่ส่วนที่พี่เพื่อนๆได้ส่งคำถามเข้ามาเนี่ยอาจารย์ได้ได้ได้รับทราบนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเราก็จะมี คิว แอนด์ เอ ถามตอบกันค่ะ
อ๋อแต่ขออนุญาตนิดนึงค่ะวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้กราบนมัสการท่านอาจารย์โพธินันทาด้วยนะคะท่านก็ให้เกียรติมาร่วมในการเอ่อซูมในครั้งนี้ด้วยนะคะกราบนมัสการค่ะท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ไม่ได้ปิดเปิดไมค์เจ้าค่ะ <laughs> เลยไม่ได้ยินเสียง ท่านก็ท่านก็ปฏิบัติโอโชมาคอร์สที่แล้วท่านก็ได้เข้าเท่าที่ตาได้ทราบมานะคะ
Because
ที่เชียงใหม่ ใช่ไหมเจ้าค่ะ ท่านปิดไมค์อยู่ก็อาจจะไม่ได้ยินอ่ะได้ยินแล้ว
Uh,
วันนี้วันได้ได้ทักทายและนมัสการท่านไปแล้วตอนต้นค่ะค่ะ
ค่ะเออท่านเปิดเปิดไมค์ ค่ะ ค่ะ อันนี้จะนำนมัสการในไลฟ์ทุกคนจะได้รู้ว่าท่านมา
หลวงพ่อหลวงพ่ออยากจะทักทายไหมคะอ่าเปิดแล้ว
okay, let me know when you want me to start, so I'm waiting.
ค่ะหลวงพ่อค่ะนมัสการค่ะ หลวงพ่อเปิดไมค์แล้วค่ะ
จ้าสาธุจ้า
หลวงพ่อเองก็เป็นหนึ่งท่านที่รู้เรื่องของการปฏิบัติในแนวของโอโชด้วยใช่ไหมเจ้าคะในการปฏิบัติ meditation
ก็ไปทุกคอร์สนะ
<laughs> สาธุค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ขอบพระคุณท่านค่ะ
ค่ะ
<clears throat>
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาให้ท่านเอ่อสวามี ท่านได้สอนเราต่อดีกว่าค่ะ ขอโทษทีนะคะ พอดีพอนึกได้อะค่ะ ว่ามีพระอาจารย์ท่านอยู่ด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
คุณตาขอบคุณค่ะ We just welcome the vulnerable monk that who will join Osho retreat first time and the second time.
ค่ะ
Okay,
Okay, now please continue.
okay, okay. Thank you. Hmm. Okay, so hmm, yeah, we had a lot of Swadee Khap, lot of welcome, lot of uh, namaste, uh, and now we go into the uh, practice a little bit. Hmm. And first of all, I would like to invite you to close your eyes.
ค่ะเมื่อกี้หลังจากที่เราขอบคุณแล้วก็สวัสดีกันไปเยอะแยะมากมายนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้พวกเราเริ่มค่ะด้วยการหลับตาค่ะ
And just be there and becoming aware of any part of your body right now.
ก็อยู่ตรงนี้จริงๆค่ะ แล้วก็ตระหนักรู้ถึงส่วนใดก็ตามของร่างกายค่ะ
So bringing your attention to the body.
ให้ความสนใจไปที่ร่างกาย
And see how you feel in your body right now. If any part of your body you feel, is there any tension, just relax consciously, breathe out.
แล้วลองดูว่ามีส่วนไหนของร่างกายที่มีความตึงเครียดเข้มข้นอยู่หรือเปล่า ก็ให้เราหายใจออกค่ะ อย่างมีสติระลึกรู้เนี่ยค่ะ
Just being there, present, watching.
อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แค่เห็น
And slowly becoming aware of your breathing.
อย่างช้าๆตระหนักรู้ถึงลมหายใจ
See how is your breath right now.
รับรู้ว่าความรู้สึก รับรู้ว่าลมหายใจเป็นยังไงบ้างตอนนี้
Just being aware of it, no need to change.
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลมหายใจใดๆ แค่ตระหนักรู้รับรู้ค่ะ
And you see, as you become aware of your breathing, by and by it starts getting relaxed by itself.
แล้วเราก็จะเห็นว่าเราไม่ได้ไปเปลี่ยนมัน แต่ว่าการที่เราตระหนักรู้ลมหายใจ ลมหายใจมันจะค่อยๆเปลี่ยนโดยตัวมันเองค่ะ
And if there are any thoughts going on in your mind, just watch.
หากมีความคิดใดๆเกิดขึ้น ก็แค่เห็น
No need to give any attention, just being aware of it
ค่ะ ไม่ต้องไปใส่ใจค่ะ
and being present to your breathing.
แค่ตระหนักรู้แล้วก็อยู่กับลมหายใจ
And slowly you can open your eyes.
อย่างช้าๆค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ
And we are going to uh, start with a movement, just a free dance. And uh, I remember somebody asked also why in Osho uh, there's a lot of movement or dancing or celebration
เดี๋ยวเราจะ
as meditation.
เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการฟรีแดนซ์ค่ะ คือว่าเต้นอย่างอิสระค่ะ อย่างที่มีคำถามถามมาว่า เอ๊ะ ทำไมถึงโอโชเนี่ยจะมีการเริ่มด้วยการเต้นเยอะ หรือว่าเฉลิมฉลองเยอะ
Hmm. So yeah, we will talk about this uh, later also in details, mm, but now we go into the practice. So I will invite everyone, if you have space, to stand up.
ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะได้คุยกันค่ะว่า เอ๊ะ ทำไมถึงภาวนาแล้วมันมีเต้นเยอะจังเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ช่วงหลังนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ขอเชิญทุกท่านยืนค่ะ
And uh, let the body move with the music, like you are not moving your body, but body, body is moving with the music as the music enters in your ears and it's going inside, and your body is moving with the music.
ค่ะ ตอนที่เราเต้น ตอนที่เราเคลื่อนไหวเนี่ยค่ะ ให้เรารู้สึกว่าเสียงเพลงอะค่ะ ได้เข้ามาที่ร่างกายของเรา แล้วก็ขับเคลื่อนร่างกายเราให้เคลื่อนไหวไปค่ะ
And if you can keep your camera on, will be good. Mm, Don't be shy.
และถ้า สมมติว่า และสามารถถ้าสมมติว่าไม่อายนะคะยังเปิดกล้องเอาไว้เนี่ยจะเป็นเรื่องดีเยี่ยมมากๆค่ะ
Uh, Don't hide yourself behind the camera.
อย่าไปซ่อนตัวเองหลังกล้องนะคะ
Uh, let, let be seen. Mm, Let be open. Mm.
ค่ะขอให้เราเปิดใจแล้วก็ยอมรับให้การมองเห็นค่ะ
So movement, music is helping you to, to let go, to relax, to relax your mind, to relax your body.
เสียงเพลงและการเคลื่อนไหวทางร่างกายจะทำให้เราได้ผ่อนคลายความคิดของเราค่ะ
So enjoy the music, enjoy the dance, and be, be free.
ขอให้เรามี enjoy ค่ะ มีความสุขค่ะ แล้วก็อิสระไปเลยเต็มที่ค่ะ Swamiji I um, right now I stop the music so you can share.
Okay, I have to go to share. Yeah, allow me to.
แต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆที่ซูมอยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ภาพจะจับแค่หนูกับอาจารย์แค่นั้นค่ะ
And your eyes can be open or closed, and just see if your mind comes in between while you are moving, while you are dancing.
ตอนที่เต้นค่ะ สามารถที่จะหลับตาหรือว่าลืมตาก็ได้ค่ะ ก็แค่ลองเห็นค่ะว่าตอนที่เราเต้นกันอยู่เนี่ยมันมีความคิดอะไรเข้ามาบ้างค่ะ ก็แค่เห็นแค่นั้นค่ะ
It's you only who is stopping you, nobody else. So if there is any thoughts coming in between, watch those thoughts and just let go. Just let go, come back to the moment and be with the music.
ค่ะ ถ้าสมมติมีเสียงมีความคิดใดๆเข้ามาค่ะ ก็มันแค่สำหรับเราแค่นั้น แล้วก็เราก็แค่เห็นแค่นั้นค่ะ แล้วก็ปล่อยมันไป แล้วก็อยู่กับเสียงเพลงค่ะ
Okay.
Can I dance also?
Hmm. Everybody can dance, but I, I'm not able to share a moment. I have to go.
We I can hear your music already.
Yeah. Okay.
แต่เดี๋ยวเมื่อกี้โกแอบถามจ้าว่าเพลงขึ้นจะเต้นเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปเดี๋ยวอยู่กับทุกคนค่ะ เดี๋ยวแปลค่ะ
My heart. No one can tear it apart, yeah. Come on. Be the love generation.
Yes, yes, saying yes to the music, saying yes to this moment.